สวัสดีครับวันนี้ สุชาติกับตะเปียกับน้อง
นี่
เราจะมาทำอะไรกันวันนี้
อันฉันทอด ชุบแป้งทอด
อ้าว ส่วนผสมมีอะไรมั่งครับลูก
มีแป้งกับอัญชัน
โอ้นี่อัญชันไปเก็บจากไหนมันนี่
เก็บจากบ้านยายปือ
โอ้ น้องไปกับใครมา
แม่หมดไป
แม่โมไปโอ้ไปไปไปเอาเอาเอานี่นี่ดึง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 น้องเดินตรงๆสิ ไปทำอะไรก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งเข้าไปเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไป ไปเตรียมพร้อมไหมยัง เตรียมพร้อมไหมยัง เดี๋ยวค่อยมาเรียกท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมกำลังจับตามองอยู่กำลังจับผิดเราอยู่สองคนนะ ไป <laughs> วันนี้เราจะไปทำ อัญชันทอดกันนะครับ สวากดไลค์กดแชร์ให้น้องมินนี่กับตาเปียสองคนด้วยนะครับ อ่าทำถูกทำผิดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ <laughs> ครับอ่ะไปตามไปชมกัน นี่ตามมาแล้ว
ไม่ได้ให้
อ่าส่วนผสมมีอะไรมั่งครับอ่าเจอกันเลยอ้าว มีอะไรมั่งคะ
ดอกกุหลาบช่อกอ
เอา
ไม่ใช่กุหลาบมันเป็นอัญชัน
คือเดือบคุณหลับไปเลย เท่าไหร่ยายปริมาณบอกด้วย
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
เอาน้องคน
อ้าวเทไปตามอัตรา
มินี่คน
ก็เป็นแป้งอะไรนะครับเป็นแป้งโกกิ นะคะเป็นแป้งโกกิ ใส่เท่าไหร่ลูก ใส่น้ำนิดหน่อย แล้วก็คนนะคะ
แป้ง
คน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 ให้แป้ง
คนใช่ไหมนี่คน ใช่คนไหม
ใช่
เออใคร
มินนี่
<laughs> ก็มีนี่
ก็มินนี่เหมือนเดิม
โอ้ก็มีนี่เหมือนเดิม
มีทุกช่องแหละมินนี่
เออครับ
ได้ยังยาย
เชฟน้อยก็บอกด้วยสิคะว่าคนไปเท่าไหร่คะ อันนี้เรากำลังฝึกทำ YouTube เด็กน้อยนะครับก็เลยอาจจะ ไม่ค่อยราบรื่นเหมือนดูช่องอื่นนะครับ ก็ทนทนดูหน่อยนะ ใช่ไหม <laughs> อ้าวทีนี้ทำไงต่อคะ
ไปล้างก่อนเอาอัญชันมาล้างก่อน
เอาเอาอัญชันไปล้างก่อนนะคะ อืม เทยังไงเอาเทใส่ อ่าล้างอย่างนี้เลยนะอืม
ล้างเอาขี้ฝุ่นออก
เอาล้างไอ้ขี้ฝุ่นออกแล้วก็ แล้วก็เสด็จเสด็จ เสด็จน้ำน้ำครั้งเดียวนะคะ
ใช่
อ่า
ใช่เหรอ ใช่เลย ใช่เลย
อ่าแล้วก็กวนอีกค่ะ
ใส่หมดเลย
ใส่หมดเลยใช่ไหมคะ
เอาดอกไอ้ดอกที่มันบานก่อน
ยายตั้งกระทะไว้ใช่ไหมน่ะ
ใช่
ยายตั้งกระทะไว้อยู่นู่นนะครับกำลังปอดแปดปอดแปดอยู่ ก็ ส่วนผสมก็คือ แป้งโกกินะครับก็ผสมน้ำให้มันมาให้ ให้อะไรนะยายให้มัน พอ เป็นครีมครีมนะครับ เดี๋ยวเราจะพา กันทอดนะเดี๋ยวให้ <laughs> ทำไมต้องมาตีตาด้วย
พอแล้วมินี่พอก่อน
มินี่น้ำลายอย่าน้ำลายยืดยืด
แป้งมันเหลวไปไหม เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ
อ่าแป้งมันเหลวไหมลองดูสิ นี่ขนาดประมาณนี้นะครับ
เอามินี่เอาถ้วยไหมเอาถ้วยอันนั้นไหม มันร้อนยัง
อ่าน้ำมันร้อนแล้วไปดูน้ำมันครับ
เอามาถ่ายยาย
ยายบอกไม่ออกกล้อง
ขั้นตอนนี้ต้องให้ผู้ใหญ่ทำว้าว
อ่าลงไปแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ ต้องให้ผู้ใหญ่ทำนะครับ เด็กก็เป็น ผู้ช่วยนะผู้ช่วยเชฟ
ไฟมันแรงไปไหมเดี๋ยวไฟเบาๆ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 
ไฟแรงไปไหมครับ ครัวเราก็จะเป็นครัว
เอาถือไว้ถือไว้
ลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ
อันนี้เอาอันนี้ไปวางไว้ตรงนู้นก่อน
อ่าแล้วก็ทอด ให้มันกรอบแค่ไหนยาย
อ่า
ก็เอาตวักเขาเรียกอะไรนั่น
โอ้
น้องเขาเรียกอะไรนี่
ตะหลิว
โอ้ตะหลิว ตาเรียกกวัก ก็พลิกไปพลิกมานะ ทำลายไหลแล้วตาอยากกินแล้ว มันเที่ยงพอดีใช่ไหม โอ้กิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมที่อันตรายต่อผิวหนังมากเลยนะ ฉะนั้น ถ้าผู้ปกครองที่จะทำก็ควร ควรระมัดระวังด้วยนะครับ ขั้นตอนนี้ให้ให้ผู้ใช่มันระเบิดใส่ใส่มือเนาะ
มันระเบิด เดี๋ยวอาจจะเป็นแผล
จะเป็นแผลได้เสร็จแล้วเหรอครับ
กลัว
โอเค
นะ
เอามา
แล้ว
นะครับใส่ทอดเลยครับปุ้งเข้าไป
ปุ่ม
แป้งมันเหลวไปยายว่า
อ่ะไม่เป็นไรครับครั้งแรก เรามีการเตรียมกัน เราเอาสดๆนี่แหละครับ หอมไหม เดี๋ยวเราจะมาชิมกันใช่ไหม
แป้งมันเหมือนมันเหลว
แป้งเหลวไปไม่เกาะ
ใส่แป้งอีกได้ไหม
ได้เดี๋ยวไว้คราวหน้าก่อน
อืมเอาไว้เวอร์ชั่นหลังก่อน อันนี้เวอร์ชั่น
วันนี้เราทดลอง
ทดสอบ อันนี้เราทดลอง เพราะว่ารับปากกับท่านผู้ชมไปแล้วว่าจะพาทำ อัญชันทอดใช่ไหม เราต้องทำตามสัญญา ที่ว่าไว้ นี่น้ำลายไหลเลย
ถือไว้
เหลือแค่ไม่อีกกี่ดอกเทหมดเลยนะ
เนี่ยเหลืออีกกี่ดอกเอง ใช่ต้องทำให้หมด แป้งต้องมันมันมีความหอมของแป้งอยู่แล้วเนาะยายเนาะ
มันไม่
เราไม่ต้องปรุงอะไรใช่ไหม
ใช่ มามินนี่มาให้ยาย
มาอีก
ถือไว้
ถือกระวักไว้
ถือดีๆนะ นี่ โดนยาย
ยายกลัวเดี๋ยวตายช่วยถือ
ใหญ่มาก
อืม
ไปแล้ว
ไปไหนคะ
เอาเอาจานมา
อาจารย์มาใส่ลูกเร็ว ผู้ช่วยเชฟเอามาเร็ว
รอนะ
ทอดเลย ตอนนี้เราก็ทอดไปนะครับ
แค่นี้
ก็สังเกตดู ถ้ามันพอดีแล้วเราก็
ให้แป้งเหลือง
ให้แป้งเหลืองแล้วก็เอาออกเอาขึ้นมาเลย
เท่
ก็เทใส่กระบวง
กระชอน
กระชอนครับ นี่
ปิดเตา
โอเคเอาใส่จาน
จ้า
ตั้งเข้าไป นี่โอ้
ปิดเตาเลยครับปิดเตา
ปิดเตาเลย
อ่ะมินนี่ถือ
เอามีนี่ถือไหม
มาเอามาชิมเอามาชิม
เอายายปิดเตายัง
ปิดแล้ว
ไปเอาเดินไปเดินไปข้างหน้าบ้านไป นี่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชิมกัน
วันสุดท้าย
ว่างค่ะว่าง
มา วันสุดท้ายแล้ว
มินนี่ชิมให้ให้ดู
อ่าชิมเอาเอาเก้าอี้มานั่งสิคะเร็ว
เดี๋ยวไปกิน ขอซื้อให้เอาไปกิน อ่าชิมหนึ่งชิ้น รสชาติเป็นยังไง
ร้อน
เอาอันชิ้นที่เย็น ชิ้นเล็กชิ้นเล็ก
มันร้อนไหมลูก เป่าก่อนนะ หันหันใส่กล้องด้วยสิคะ <laughs> โอ้ยลืมเลย รสชาติเป็นไงคะ
อร่อย
โอ้ยร้อนใช่ไหมน่ะ จะบอกนะร้อนนะ ร้อนไหมล่ะลูก โอ้ไม่ร้อน ก็ฝากเพื่อนๆ ถ้าอยากทำก็ทำยังไงคะ
กินสิ
อยากกินสิ
ตากล้องกินก่อน
อ่า ถ้าเพื่อนๆอยากทำนะ
ตามคลิป
อ่า เดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆอยากทำก็มาชมคลิปเราได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็พา พา เด็กๆทำกิจกรรมนะครับในช่วงปิดเทอมนะครับเดี๋ยวตากระยายก็
ในช่วงปิดเทอม
กับน้องมินนี่ก็จะมาทำอาหารให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันอีกหลายๆอย่างนะครับคอยติดตามกันต่อต่อไปเนาะน้องมินนี่เนาะจ้าเอามินนี่เราจะเราจะลาท่านผู้ชมไปแล้ว ฝากอะไรท่านผู้ชมหน่อยสิคะ ติดตามมินนี่ได้กับตาเปีย ทางช่องนี้นะคะ
เหรอ
อ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราชิมกันก่อนอ่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย